อู้ ถึงแดงดีแท้ๆครับ ตัวนี้หน่อยครับ อืมลงเอาเลยครับ เนี่ย จมแล้วนี่ครับหย่อนลงเอาเลยครับ สวัสดีครับ พบกับช่องพรานตั้มบ้านนาChannel ครับวันนี้
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์
วันนี้พรานตั้มจะพามา
ฝากกด ซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ
ตกปลา ปลาหมอครับ ที่สารเรียกปลาเข็งนะครับ ก็จะไปดักกบครับ เราเราดูหมายครับ หมายก็จะเป็นคลอง คลองนะครับ คลองครับ แล้วเราจะไปตกปลาหมอกันครับ เดี๋ยวจะไปทำเหยื่อใส่ แงบครับ ดักกบครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดูเหยื่อกันที่เราใช้เหยื่ออะไรตกปลาหมอครับ นี่ครับเหยื่อที่เราใช้ตกปลาหมอวันนี้ก็จะเป็นมันหมูมันเก่าครับ ตกสลิดก็ได้ตกปลาหมอก็ได้ครับนี่ เหยื่อมันหมูขอหน่อยเหือครับ ไปครับ เราไปตกกันเลยครับ ครับ นี่ครับมาแล้วครับ ตัวครับ เดี๋ยวเราจะเอาไว้ไปใส่แอบ แอบดักกบครับ หมอนี่ครับ กบมันจะเข้าดีครับ เนี่ยมันจะไม่ทนครับเดี๋ยวเราไปตกต่อเลยครับ นี่ครับหมายแล้วครับ ลูกเหยื่อแล้วครับ หมายแล้วครับ นี่ครับ หย่อนลงลำเลยครับ มันหมูครับมันจะเหนียวเลยครับ มันเปลืองเหยื่อครับ มาอีกแล้วครับ นี่ครับคนอย่างยาวๆเลยครับ มาอีกแล้วครับ นี่ครับ ดึงเอาดึงเอาเลยครับ มาอีกแล้วครับ นี่ครับ เหยื่อชิ้นเดียว ได้เกือบสิบตัวเลยครับนี่ ครับ เหยื่อชิ้นเดียวครับ ทองสี่หกทองสี่หกตัวแล้วครับ ทำลูกเหยื่ออย่างดีเลยครับนี่ลูกดักบิดครับ ตรงไหนตรงไหน เรียบเจนเหยื่อ อืมเหยื่อหมดครับ มาแล้วครับ นี่ครับ อืม เดี๋ยวหมดครับ มาแล้วครับ นี่ลงเลยกินเลยครับ เนี่ย โอ้ อืมลงเอาเลยครับ เนี่ย ปลาหมอน้อยครับ ลูกเหยื่อครับ ตกทำลูกเหยื่อ โอ้ ถึงแดงดีแท้ๆครับตัวนี้หน่อยครับ นี่ครับ อืม เหยื่อใช้มันหมูครับนี่ นี่ครับ ใช้เป็นมันหมูตะขอหน่อย เอาอีกแล้ว อืมไม่อยู่ครับ อืมเดี๋ยวหมด จมแล้วนี่ครับหย่อนลงเลยครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูปลา หมอที่เราตกมาวันนี้ที่เราจะมาทำลูกเหยื่อครับ เดี๋ยวเราจะ ต้องเอา ขังไว้สองวันครับให้มันฟื้นตัวให้มันแข็งแรงมันจะได้ดิ้นดีๆครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานของเราวันนี้ครับ นี่ครับ ปลาหมอหน่อยครับ งานเราจะไปใส่เงียบครับ ดักกบครับ นี่ครับปลาหมอ แล้วเราจะ อีกสองวันครับ ขังไว้ก่อนให้มันแข็งแรงครับ เดี๋ยวเราจะไปดักครับ ยังไงฝากติดตามช่องพรานตั้มบ้านนาChannel ด้วยนะครับ เดี๋ยวคิดมาพรานตั้มจะพาไปดักครับ
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ
กดติดตามไว้ด้วยครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิป ต่อไปครับ ขอบคุณครับ